สนิเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนัง เพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับ จะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็นคุยหลังเกมนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToNCe Channel ครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะ ผมฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยครับ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงครับ ใครที่สนใจติดต่อโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมจะ ปักอีเมลไว้ข้างล่างนะครับ สามารถติดต่อได้นะ toncecontact@gmail.com นะครับ ฝากด้วยครับผม เอาละเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราคุยหลังเกมคู่พรีเมียร์ลีกแล้วก็ เอฟเอคัพที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะ แล้วก็ผ่านเข้าไปรอชิงได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวพรีเมียร์ลีก2คู่ แล้วก็ เอฟเอคัพอีก1คู่นะครับ ก่อนเกมนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเป็นคู่ระหว่าง AFC บอร์นมัธเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อันนี้จะเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ คือวันนี้มีพรีเมียร์ลีก2คู่นะ ส่วน FA ครับเนี่ยจะเป็นคู่ระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะเป็น รอบรองชนะเลิศแล้ว ใครชนะก็จะเข้าไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เป็นรออยู่แล้ว เอาเดี๋ยวเราไปดูคู่บอร์นมัธเจอกับเวสต์แฮมก่อน บอร์นมัธเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยตอนนี้คือทั้งสองทีมอยู่ท้ายตารางแต่ว่ามันก็ไม่ได้สุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นมากสักเท่าไหร่ บอร์นมัธอยู่อันดับ14 เวสต์แฮมอยู่อันดับ15 แล้วก็แต้มต่างกัน2แต้มครับ บอร์นมัธมี33แต้ม เวสต์แฮมมี31แต้มครับ คือก่อนเกมเนี่ยคือผู้เล่นฝั่งบอร์นมัธก่อน ฝั่งบอร์นมัธเนี่ยมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บถึง5คนตอนเนี้ยมีมาคัตทาวาเนีย แมสเซียสวีน่าและอันเฟเดริก แล้วก็จูเนียร์ตาโอลี่คนหนึ่งคือจูเนียร์สตานิสลาสนะครับผม แต่ทางฝั่งเวสต์แฮมมี2คน มีเจียลูก้าซามาก้า แล้วก็แองเจโลออกบอนนานะครับ ส่วนที่เหลือสามารถลงได้หมด นะครับผมไปดูผู้เล่นที่พร้อมแล้วก็มีโอกาสจะลงสนามนะครับผม ทางฝั่งบอร์นมัธก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นเนโต้แล้วก็เซนเตอร์แบ็ก2คนเนี่ยน่าจะเป็นแจ็คสตีเวนกับคริสเมฟานนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายนี่จะเป็นลีลอยเคลลี่ แบ็กขวาจะเป็นอดัมสมิธ กองกลาง2ตัวจะเป็นเจฟเฟอร์สันเลอมากับโจรูทเวลครับ กองกลางตัวรุกเนี่ยน่าจะเป็นฟิลิปบิลลิงครับ กองกลางตัวเก่งของเขา ปีกซ้ายเนี่ยจะเป็นแดงโกออตตาวาปีกขวาเนี่ยจะเป็นไลอันคริสตี้ แล้วกองหน้าตัวเป้าก็น่าจะเป็นโดมินิกโซลันกี้ครับ กองหน้าตัวเก่งเหมือนเดิม ไปทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมบ้าง ทีมเยือนเวสต์แฮมเนี่ยก็แทบจะ full team ครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บแค่2คน ผู้รักษาประตูวันนี้จะเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนน่าจะเป็นนายิบเอเกิร์ตยืนคู่กับเคิร์ตซูมา แบ็คขวาเนี่ยจะเป็นวลาดิเมียร์คูฟาวแล้วก็แบ็คซ้ายน่าจะเป็นเอเมอร์สันนะครับกองกลางตัวรับ2คนเนี่ยคิดว่าคงเป็นดีแคทไลท์กับโทมัสซูเซกนะครับดีแคทไลท์เนี่ยกลางสัปดาห์นี้ไปโชว์เทพนะเลี้ยงไกลครึ่งสนามเข้าไปยิงนะครับโอ้ในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะ โอ้สุดยอดดีแคทไลท์เนี่ยอัพค่าตัวอีกแล้ว ส่วนกองกลางตัวรุกวันนี้ลูคัสปาเกต้าน่าจะได้ลงนะครับแล้วก็ปีกขวาจาร์ลอดโบเวนปีกซ้ายซาอิสเบลลามานะครับกองหน้าตัวเป้าก็เหมือนเดิมมิเชลอันโตนิโอนะครับ คือทั้งสองทีมมันสูสีกันมากนะแล้วก็ผมคิดว่า ถ้าแบบนี้เอาเสมอไหมเสมอแบบสุดมันไหม2-2แล้วกันคู่นี้ AFC บอร์นมัธกับเวสต์แฮมครับผมต่อมาเราไปดูบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกวันนี้บ้างเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ นิวคาสเซิลก่อนเกมเนี่ยมีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บถึง4คนนะจะเป็นเอมิลคาร์ฟอลันแซมแม็กซิแมงแมทธิวลองสตาฟแล้วก็ชอนลองสตาฟคู่พี่น้อง2คนนะครับ มี4คนส่วนสเปอร์เนี่ยเยอะหน่อยสเปอร์เนี่ยมีถึง6คนแล้วก็มีแบนอีก1คนนะครับสเปอร์มีเคมองลองเล่นะครับเอเมอร์สันแล้วก็เบนเดวี่โรดิโกเบนทันคัวแล้วก็อีฟบิซูมาไลอันเซซิยองนะครับ6คนเนี่ยมีรายงานว่าอาการบาดเจ็บนะส่วนติดโทษแบน1คนก็คือลูคัสโมล่านะครับที่ติดโทษแบนอยู่ในตอนนี้ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของนิวคาสเซิลก่อนผู้รักษาประตูก็ น่าจะเป็น ผู้รักษาประตูตัวเก่งของเขาอย่างนิกโป๊ปนะครับเซนเตอร์แบ็ก2คนคาดว่าจะเป็นฟาเบียนแชร์กับสเวนบอตแมนแบ็กซ้ายน่าจะเป็นแดนเบิร์นแบ็กขวาคิเลนทิปเปียกองกลาง3ตัวโจวิลล็อกบูโน่กิมาไลแล้วก็เจลลินตันกองหน้าตัวเป้าอเล็กซานเดอร์อิซักปีกซ้ายแอนโทนีกอร์ดอนปีกขวาจาคอบเมอร์ฟี่นะครับคาดว่าจะลงสนามส่วนแม็กซิแมงเนี่ยน่าจะต้องดูก่อนนะเป็น hamstring อ่ะ น่าจะไม่ได้ลงอ่ะผมว่านะสำหรับแม็กซิแมงไปทางฝั่งสเปอร์บ้างฝั่งสเปอร์เนี่ยผู้รักษาประตูก็แน่นอนอยู่แล้วฮูโก้ยอริสนะครับเซนเตอร์แบ็กวันนี้ คือสเปอร์น่าจะใช้หลัง3เป็นอีริกไดเออร์คริสเตียนโรเมโรแล้วก็ดาวิสันซันเชส ส่วนวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอีวานเปริซิตวิงแบ็กขวาเนี่ยจะเป็นเปโดปอโลครับกองกลางตัวรับ2คนเป็นโอลิเวอร์สคิปกับปีแอร์ฮอยแบกนะครับผม ส่วนกองหน้า3ตัวเนี่ยจะเป็นซอนฮึมินแฮร์รี่เคนแล้วก็เดชันคูลูเชฟสกี้นะครับ ก็ชุดใหญ่ ผมดูแล้วเนี่ยตามฟอร์มการเล่นเนี่ยผมคิดว่า มันเหลื่อมๆไปทางนิวคาสเซิลนะ เพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยคือ สถิตินะครับ5นัดหลังสุดนิวคาสเซิลแพ้แค่นัดเดียวคือแพ้แอสตันวิลล่านัดล่าสุดเนี่ย3-0แต่นอกนั้นอีก4เกมเนี่ยชนะรวดเลยชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-1 ชนะเวสต์แฮม 5-1 ชนะแมนยู 2-0 แล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-1 ส่วนทางฝั่งสเปอร์เนี่ยฟอร์ม ก็ไม่ได้แย่แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ peak นะครับ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้1จะเป็นการแพ้บอร์นมัธนัดล่าสุดเลย3-2แล้วก็มีชนะไบรตัน 2-1 ชนะฟอเรสต์ 3-1 แล้วก็เสมอเอเวอร์ตัน 1-1 เสมอเซาท์แฮมป์ตัน 3-3 นะครับเกมในวันนี้ นิวคาสเซิลเป็นต่อนะแล้วก็ ความที่นิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับ4แล้วก็ ไม่ได้กดดันมากเท่าสเปอร์นะคือ มันก็กดดันพอๆกันแหละแต่ความกดดันผมคิดว่าสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับ5ต้องลุ้นยูฟ่าแต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วแค่ประคองมันไว้นะครับแล้วนิวคาสเซิลได้เล่นในบ้านด้วยผมว่ามันจะเอ็นไปทางฝั่งนิวคาสเซิลเอาถ้า ผมคิดว่านิวคาสเซิลน่าจะเอาได้นะเอาอยู่นะ 2-0 แล้วกันนิวคาสเซิลชนะสเปอร์ 2-0 นะครับผม <laughs> ก็พรีเมียร์ลีกก็จะประมาณนี้การรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกเดี๋ยวเราไปดูที่ เอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศวันนี้เลย รอบรองชนะเลิศวันนี้นะครับแมนยูจะเจอกับไบรตันครับผมแมนยูไบรตันวันนี้เนี่ยคือรายชื่อออกมาแล้วเนี่ยคือทางฝั่งไบรตันก่อนไบรตันก็มีผู้เล่นบาดเจ็บ ถึง6คนนะครับที่มีโอกาสจะลงไม่ได้ในวันนี้ มีอดัมลาลาน่าทาริกแลมตี้เจเรมี่เซเมียนโตแล้วก็อีวานเฟอร์กูสันโจอีเวลแมนแล้วก็เจสันสติลนะครับ6คนนี้คือมีการบาดเจ็บอยู่สำหรับไบรตันส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เยอะเหมือนกัน6คนเนี่ยคือเจ็บแล้ว2คนเนี่ยคือรอดูว่าจะลงได้ไหมเอาตัวเจ็บก่อนเลยของแมนยูมีลีซันโดมาติเนสลาเฟลวารานดอนนี่ฟันเดอร์เบกฟิลโจนอเลฮันโดกานาโชแล้วก็ทอมฮีตันส่วนคนที่ต้องรอดูเรียกความฟิตเนี่ยจะมีสกอตแม็กทอมมิเนกับอังโตนี่มาร์ซิยาวนะครับที่จะต้องรอดูก่อนนะครับอีกคนหนึ่งที่ติดโทษแบนก็คือแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมลงไม่ได้อันนี้แฮร์รี่แม็กควาย <laughs> เอาละผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามก่อนฟัง ไบรตันก่อนไบรตันเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสอยู่แล้วนะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยน่าจะเป็นลุยส์ดังกับอดัมเว็บสเตอร์นะครับผมแบ็กซ้ายน่าจะเป็นเอสตูปิยานแล้วก็แบ็กขวาน่าจะเป็นปาสกาลกอตนะครับกองกลางตัวรับเนี่ยน่าจะเป็นมอยเซสไกซิโดกับอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์กองกลางตัวรุกเนี่ยจะเป็นจูริโอเซซ่า ปีกซ้ายเนี่ยคาโอรุมิโตมะปีกขวาเนี่ยซอลลี่มาร์แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยวันนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นแดนนี่เวลเบกนะครับผม ของไบรตันแอนด์โฮปอัลเบียนนะเด็กเก่าแมนยูไปทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยคงใช้ดาวิดเดกายืนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยยัง น่าจะไม่ได้นะ ส่วนเซนเตอร์แบ็กวันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟยืนอยู่ฝั่งขวาส่วนลูกชอจะเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแทนนะครับแบ็กขวาอารอนฟานบิซาก้าแบ็กซ้ายไทเรลมาเลเซียกองกลางตัวรับ2คนเนี่ยต้องเป็นคาซิมิโร่คริสเตียนอีริกเซนอยู่แล้วนะครับ กองกลางตัวรุกเนี่ยน่าจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสกลับมานะหลังจากนัดที่แล้วติดโทษแบนที่เจอเซบีย่าลงไม่ได้ ปีกขวาแอนโทนีปีกซ้ายมาคัสเลฟอร์ดกลับมาแน่นอนผมว่าวันนี้กลับมา ส่วนกองหน้า มาร์ซิยาลไม่ลงก็คงเป็นบอลเบคอร์สนะครับ ผมดูเหมือนว่าไม่รู้สิผมว่าบอบบี้ฮอตถึงแม้เขาจะยิงประตูไม่ได้แต่ ลงมาเนี่ยมันมีพลังงานแล้วมันแบบมีประโยชน์กับมาร์ซิยาวนะ มาร์ซิยาวนี่เจ็บแล้วก็ ออดอดแอดนะน่าเสียดายมากนะครับ จะประมาณนี้สำหรับ รายชื่อผู้เล่นนะที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ ก่อนเกมอีริกเทนฮากเนี่ยเขาก็ได้มาให้สัมภาษณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเรื่องต่างๆนะของ ภายในทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ้เซบีย่าอย่างเงี้ยเทนฮากเขาก็บอกว่าก็ต้องยอมรับมันให้ได้แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองได้ว่าตัวเองกลับมาแล้ว กลับมาในการแพ้เนี่ยต้องกลับมาในเกมต่อไปให้ได้ไม่ใช่แพ้รัวๆนะครับผม ส่วนเรื่องเทนฮากบอกว่าเวลาการเตรียมตัวน้อยเกินไปของแมนยูในวันนี้มันก็น้อยจริงเพราะว่าเพิ่งแข่งกลางสัปดาห์มาวันอาทิตย์เนี่ยก็ต้องมาเตะอีกแล้วนะครับ แล้วก็นักเตะควรจะต้องปรับปรุงทัศนคติของตัวเองให้ได้เพื่อที่จะกลับมา ส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยคือเทนฮากเขาก็ยังบอกอยู่ว่ายังสำคัญกับแมนยูอยู่เพราะว่าแม็กควายเนี่ยเป็นกัปตันทีมของแมนยูแล้วเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการฝึกซ้อมในสนามฝึกซ้อมให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่าไม่รู้แบบพูดในข่าวน่าจะเป็นอย่างหนึ่งอะไร แต่คือเบื้องหลังก็คือใครก็รู้ว่าแม็กควายมันเล่นยังไงนะอันนี้ความคิดผมนะอย่าเป็นว่าผมนะ ความคิดผมเราก็เห็นกันอยู่แต่ไม่ได้ว่าอะไรแม็กควายมากหรอกนะ ก็เป็นกำลังใจให้แม็กควาย นะครับส่วนในเรื่องของนักเตะแมนยูที่มีข่าวว่าจะปล่อยถึง15คนเนี่ย ความคิดผมก็คือมันก็เยอะไปนะ15คนแต่มันก็มีบางคนแหละที่ควรจะต้องออกจริงๆคือคนที่ ค่าเหนื่อยเยอะแต่ไม่ค่อยได้ลงสนามเนี่ยแบบหลายคนนะ ก็ควรจะต้องออกไปเทนฮากเขาก็ให้ทัศนคติในเรื่องนี้แหละว่า ก่อนเกมนะนักข่าวถามเทนฮากว่ามัน มีบางคนไหมที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองให้เทนฮากได้เห็นเทนฮากก็บอกว่าไม่ใช่แค่บางคนทุกคนนักฟุตบอลทุกคนนักฟุตบอลอาชีพทุกคนเนี่ยจะต้องพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักฟุตบอลอาชีพนะครับเพื่อ ให้อาชีพของตัวเองนะ ก้าวหน้าต่อไปได้ก็ประมาณนี้ ผมคิดว่าเขาก็ตอบได้ดีอยู่ใน การสัมภาษณ์ก่อนเกมในครั้งนี้นะครับสำหรับเอริกเทนฮากในเกมนี้นะครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้ก็จะเข้าไปชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วมันก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะโอ้โห เราไปดูสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนี้ก่อนระหว่างไบรตันกับแมนยูนะครับเจอกัน5นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งแมนยูเหลื่อมๆหน่อยนะแมนยูชนะ3แล้วก็ไบรตันชนะ2นะครับแต่ว่า2ครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นไบรตันเอาชนะแมนยูได้ทั้ง2ครั้งนะเป็น พรีเมียร์ลีกทั้ง2ครั้งเลยไบรตัน บุกไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนัดล่าสุดก็สามารถเอาชนะแมนยูได้ 2-1 แล้วก็แมนยูบุกไปเยือนไบรตันในฤดูกาลที่แล้วแมนยูก็แพ้ไบรตัน4-0นะครับโอ้โห แย่มากนะครับฟอร์มไม่ดีเลยในการเจอกับไบรตัน5เกมหลังสุดนะครับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถเอาชนะได้3แล้วก็เสมอ1แพ้1นะเป็นการแพ้เซบีย่านัดล่าสุดเนี่ยที่แมนยูแพ้5เกมเนี่ยคือแพ้เซบีย่า3-0นะครับ นอกนั้นคือเสมอเซบีย่า 2-2 แล้วก็ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะมา3นัดรวดแล้วชนะเบรนท์ฟอร์ด 1-0 ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 แล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์2-0 ส่วนไบรตันเนี่ยก็เรียกว่าฟอร์มเท่ากันในแมนยูเลย5นัดหลังสุดไบรตันแพ้1ครั้งเสมอ1ครั้งแล้วก็ชนะ3ครั้งเป็นการชนะกิมบี้ทาวน์ใน เอฟเอ คัพเนี่ยครับ5-0แล้วก็บุกไปชนะ AFC บอร์นมัธ2-0แล้วก็บุกไปชนะเชลซีถึงบ้านนัดล่าสุดเลย2-1ส่วนเกมที่เสมอเนี่ยก็เสมอเบรนท์ฟอร์ด 3-3 แล้วก็มีเกมที่แพ้ก็คือบุกไปแพ้สเปอร์1-2นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มดีสูสีกันมากผมคิดว่าแมนยูเอาผมเป็นแฟนแมนยูผมก็ต้อง เอมไปฟังฝั่งแมนยูอีกแล้วแต่ผมว่าด้วยประสบการณ์ของนักเตะแมนยูที่เล่นเกมใหญ่ๆเยอะนะครับ เล่นเกมใหญ่ๆมาแล้วบวกกับไบรตันที่ ถามว่าเล่นดีไหมในฤดูกาลนี้เล่นดีแต่ว่าเขายังไม่ได้พิสูจน์ในเกมใหญ่ๆในระดับเนี้ยผมว่าแมนยูน่าจะ เป็นต่อในเกมนี้เอาสัก 3-1 แล้วกันแมนยูชนะ 3-1 นะเกมนี้นะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับการคุยก่อนเกมของเราไม่ว่าจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่ AFC บอร์นมัธจะเจอกับเวสต์แฮมหรือว่าเป็นเกมที่นิวคาสเซิลจะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็มีเกม FA ครับที่แมนยูจะเจอกับไบรตันรอบรองชนะเลิศนะครับคุณผู้ชมท่านไหนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากหน่อยใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องTonCหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อให้คนอื่นได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงคือถ้าใครสนใจติดต่อโฆษณานะครับผมก็สามารถติดต่อไว้ได้ที่ tonc.contact@gmail.com นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับผมส่วนคลิปในวันนี้ผมก็น่าจะจบลงเท่านี้ขอให้ดูบอลได้สนุกนะครับแมนยูก็จะเตะคืนนี้หรือว่าแฟนสเปอร์แฟนนิวคาสเซิลนะก็ ดูบอลให้สนุกนะครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม